Garmin Fenix ห้า เครื่องนี้นะครับ อาการที่ส่งมาก็คือปุ่มกดบนขวานะครับ กดสั่งงานไม่ได้นะครับนี่นะฮะ ส่วนปุ่มอื่นๆนะครับ กดสั่งงานได้ตามปกตินะครับ นี่นะฮะ ก็ ทำงานได้ปกตินะครับ มีแต่ปุ่มกด บนขวานะครับ ที่ไม่สามารถกดสั่งงานได้นะครับ ก็กดจนแตกนะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับของ อานาฬิกานะครับ ก็ไม่ทราบว่าตกกระแทก ที่มุมอย่างนี้นะครับ หรือตกอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นฝั่งนี้นะครับ แต่อันนี้ ปุ่มกดบนขวานะครับ กดสั่งงานไม่ได้นะครับ ก็ ตกแบบนี้ก็ สวิตช์แตกข้างในนะครับ ต้องเปลี่ยนชุดสวิตช์ใหม่นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์เราก็ยินดีให้บริการนะครับ ใช้อะไหล่ Garmin แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวทำการเปิดออกมา เปลี่ยนสวิตช์ที่อยู่บนบอร์ดใหม่ก็จะกลับมากดสั่งงานได้ตามปกตินะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ ยินดีให้บริการนะครับ ขอบคุณมากครับ